ครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
อ่าเมื่อนี้มาพบพ้อกับผม มนบ่าวอิสานพากินแล้วก็พาหลานชายมานั่งกินน้ำ น้องหยังก็
น้องสปาย
<laughs> น้องสปายเอ้า ได้หยังเฮากินมื้อนี้
ตำบักหุ่ง
ตำมั่วเนาะ
ตำตำรวม
เออตำร่วมตำมั่วพี่น้อง ซื้อมาซื้อเพิ่นมาเด้อมื้อนี้เด้อ บรรยากาศนี่แหละตะเวนกำลังตกดินตะเวนแย่ตาได้อพี่น้องเนี่ย เอาเจ้าเลยเฮา มันสิคำมันสิคำนี้จาก อือหือ เป็นไง
แซ่บ มันก็สมราคานั่นล่ะ
อ้าว ความเผ็ดระดับสิบพี่น้อง อืม จวดจาดบักคัก นั่งข้างทางเลยพี่น้อง <laughs> ข้างหลังก็เป็นไฮหน้า ก็สิมีเสียงรถแล่นผ่านในจังหน่อย ถนัดบ่ครับ
นี่เหรอ
อ๋อ เออ หืม จวดอีหลี อืมเขียดกำลังฮ้องเด้อพี่น้องเด้อ กะสิแสบตาในเด้อหน้าหน้าคนกะสิบ่ชัดแน่
ยุงเริ่มออกละ
แต่ตะเวนแย่ตา <laughs> เนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้องนี่มันถือมือผมเลย ตะเวน ฝ่าน้ำตะเวน อืม อืมกรอบป่ะ อืม
หุ่งเพิ่นก็กรอบ
อืม กรอบดีเนาะ อืมขนมจีนไหม เอาเลยไปหน่อย
น้ำมันก็
อืม จากยุงจากแมงวีแล้วบัดนี้เริ่มมาแล้ว คำไว้พี่น้องทั้งอุบล สี่โมง เริ่มละเริ่มห้าไร่คำ มืดครับ อืม <laughs> สุดสัดสุดสัดเป็ดบ่ <laughs> แต่แสบเนาะ อืม
นอกจากพริกกับหัว
เออ จะได้บอกแม่ค้าเออ เพชรระดับอนุบาลได้ไหม
โอ้
<laughs> มันบ่แซ่บติทำบ่เผ็ด
อุ้ย
อันไหน เผ็ดบ่ เอาเอาน้ำเอา บ่แม่นลงตำให้นะกลัวมัน ถ้าผมตำก็สิออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนิดจักหน่อย แนวเผ็ดปานใดก็สดเอาเนาะ ไหวบ่
ไว้คำนี้
บ่ไหวยกมือเด้อ บ่ไหวยกมือลอมยอมแพ้เด้อ
นะคือเก่า
อืม อืม
ปีศาจแฮะ
ปกติกินเผ็ดบ่
เผ็ด กินเผ็ดกับ
อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวก็ใส่พริกบักพริกสองห้ามสอน
แต่อันนี้พี่ มา
อุ้ยเผ็ดแฮะ
อันนี้ต้องใส่บักพริกขี้หนูเนาะ
เออ มันบักพริกสด
มาพริกสดบ่
อืม มันก็แซ่บเหมือนกัน
มันมันอันนี้เด้อพี่น้องข้างหลังมันค่อย กันแท้หน้า <laughs> อืม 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 โอ้ แซ่บบักคักพี่น้อง
อืม
อืม เป็นยังไง
ยุ่งหลาย
ยุ่งบ่ มันคือบ่ตอมลุงวะ
อืม
สงสัยเลือดบ่หอม
อืม
<laughs> ถ่ายคลิปกับทุลักทุเลไหมครับ อืมอย่าใส่ศอกลุงกับพ่อเด้อ
อืมถ่ายคลิปแบบไหนมีแต่อุปสรรค
อืม มื้อเช้าก็ หมดแม่พี่น้องถ่ายอยู่ดีๆหมดมาหาม เต็มกองเขา ถ่ายบ่แล้วจ้อย อือหือ เจ้าฮะ ตะเวนก็ เริ่มแล้ว ตกดินนี่คือเหมือดพี่น้อง ใกล้แล้ว ควายลงเรื่อย
วันนี้มันปวดแห้งเพชร
ไปโพดเนี่ย
เออ
เนี่ยขนมจีนแก้ม <laughs> นี่ นี่เอามองบันทึกน้ำส้มตำเนี่ย แมงวีกับพ่อแมงวี พี่น้อง เออ
โอ้ย เผ็ด
<laughs> โอ้
ซีซานแฮง
ลุงสิไว้บ่เนี่ย บ่ไว้บอกลุงเด้อลุงสิลุยคนเดียว เดี๋ยวพี่น้องมันสิว่าเอาร้านมาทรมานแท้สิว่า
ไปเรื่อยๆ กันแต่มีน้ำ
น้ำเตรียมพร้อมแล้ววันที่ โอ้ยอย่าว่าแต่เด็กหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่ มันหนาเขาต้องเอาแบบเผ็ดปานกลาง เนาะ โอ้บักลาบ่กินกุ้งสดป่ะ
บ่ค่อยอยาก
มา
กินตัวหนึ่ง
อืมแล้วลุงกินเอง แสบไผแสบมันคือป่ะ อือหือ ไหวปะ <laughs>
น้ำนี้หวานที่สุดแล้วในตอนนี้
แม่นบ่ น้ำนี่คือหวานเนี่ย เนี่ยตะเวนเริ่มลงเรื่อยๆแล้วไอ้แสงก็สิเริ่มบ่แย่ตานะพี่น้อง มันก็สิสีสวยมุมข้างหลังอ๋อลบให้พี่น้องเบิ่ง ให้หน้า
บ่แม่นฉากหลังเด้อพี่น้อง
<laughs> ถือว่าเอาภาพเอาฉากหลังอย่างน้อมาติดถือว่า
เออแซ่บจะเผ็ดแฮะ
เจ้าเฮา นี่ อืม ว้าย <laughs> โอ้สิได้บอกแม่ค้าใหม่แน่นอนแต่เทื่อเทื่อแถวเนี้ย มื้อนี้บ่ได้ตำเองร้านได้กินน้ำทุลักทุเลตั้งเจ้าของน้ำ <laughs> ใส่กับน้ำส้มตำ บ่ไหวลุงยกทุ่มขาว ไหวปะบ่ไหวยกทุ่ม
ให้ทองแดงอยู่
อ่า
เขาคิดอันตราย
เออส้มแดงไหมบ่เผ็ด <laughs> ตอนนี้ไฟเหลืองอยู่ดิ ยังมาไฟแดง <laughs> อืมกบ เม่มเต็มพี่น้องมั้งหัน เอานี่หมูย่อนี่ตัว
หมูมีหมูหย่อหวาน
หมูย่อบานตัว เม่มก็เต็ม ตะเว้นก็ลงแล้ว เริ่มมืดแล้วพี่น้อง โอ้แจ้งแล้วเนาะตะเว้นลงแล้ว แจ้งดีมันยัง แต่เฮานี่สิทันตะเว้นบ่ฮะ
สุดล่ะ
อืม อือหือ เอาหมูย่อครับ
ขาดวังพีชแห้งเผ็ดโหด
ผิดพลาดเด้อ อืม เที่ยวหน้าเฮามากินบางนี้บ่ได้นะ หมุดมันหอม ให้ต้องย้ายหม่องไปต้องผล ให้หน้า
เออ
ได้มัน มันหอมแนวกิน
มันหูแล้วว่าเขาจะมาหม่องใด
อืม ให้มันมามื้อเช้าเฮากิน
เออ
กินข้าวบ่ทันพอค่ำ พอข้าว
อุปสรรคมา
<laughs> หมดแรง อ้อมเต็มเอวเลย นั่งกินส้มตำนี่กับ มามัน สมุนมานั่งเฝ้าผมนะพี่น้อง
ตำบักหุ่งเพิ่นคือให้คือยังจั่งซี้
ฮะ
เพิ่นตำบักหุ่งแบบว่า
เดือดครับบ่
ซื้อพริกไว้กระปุกมันยักคือ
<laughs> ฮะไปบอกเพิ่นเด้ แสบของเพิ่นอยู่หรอก
เออแซ่บแฮง
แต่ฮะ
คือเผ็ดคักแท้วะ
มันมืดอ่ะ มันมืดเบิดพอดีส้มตำกันนะ อืมเสียงกบเสียงเขียดกำลังมา อืม กบเขียดกำลังมากำลังมืด อืม เอา เบิดเนาะบัดนี้เนาะลาพี่ลาน้องเนาะ หรือจังไดอยากยาวต่อบ่
เราจอยจะค่ะ
อ่ะจะไปยาวนอกคลิปเนาะมันเบิดละ เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมกับน้องปายเนาะ มากินตำมั่วเนาะตำรวม
ตำรวม
เผ็ดๆแซ่บๆยามบรรยากาศยามแลงเสียงกบเสียงเขียดมาฝากพี่ฝาก น้องเนาะ ทงไห้ทงหน้า
เอาพากันไปทาลิปมาแต่ไส
<laughs> การกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ